สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนา ราศีกรกฎทุกท่านครับตลอดจนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง รายการทอล์คโซทุกผู้ทุกคนนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโคโซด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับโคโซมากับการพยากรณ์ดวงประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งวันนี้เป็นของคนลัคนา ราศีกรกฎนะครับนะฮะซึ่งโคโซให้หัวข้อในการพยากรณ์ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แก่คนลัคนาราศีกรกฎไว้ว่า ปีเคลียร์หนี้สิน ยกฐานะสูงขึ้นครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับโคโซขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับโครงการบุญใหญ่ครับกับโครงการสร้างพระเจ้าจอมจักรพรรดิองค์ใหญ่ซึ่งเป็นพระปูนปั้นขนาดหน้าตัก สิบสี่จุดเก้าเก้า เมตรนะครับโครงการนี้โคโซต้องการเจ้าภาพร่วมจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าท่านท่านละ สองหมื่น บาทนะครับซึ่งขณะนี้เรามี ยี่สิบห้า ท่านแล้วรออีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านเลยนะครับโอ้แต่ว่าโคโซจะประชาสัมพันธ์รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับเนาะไม่รอแล้วนะครับมีเท่าไหร่สร้างเท่านั้นนะครับเอาท่านใดยังคงสนใจอยากจะสร้างพระใหญ่กับพระโสนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้งแอดไลน์กันได้เลยนะครับเนาะเอามาเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาการพยากรณ์ดวงประจำปี หกเก้า ของคนลัคนาราศีกรกฎกันเลยแล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะฮะส่งข้อความเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับใครอยากให้โค้ชโอช่วยพยากรณ์ดวงให้นะฮะอยากจะมีข้อซักถามใดๆส่งเข้ามาในช่วงแชทสดนี้นะครับหรือถ้าใครมาดูย้อนหลังแล้วนะครับมาไม่ทันช่วงไลฟ์สดเพราะโค้ชโอนี่นะฮะไลฟ์ไม่เป็นเวลาเวลา <laughs> ไม่ว่ากันเนาะมีภารกิจเยอะนะครับเนาะก็ไปใส่คำถามไว้ในใต้คลิปนะครับใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับแล้วก็มีคำถามที่ท่านอยากจะรู้ใส่เข้ามาเลยเดี๋ยวโค้ชโอจะไปตอบคำถามทุกท่านให้ชัดเจนละเอียดละออนะครับเนาะอ้าวมาเดี๋ยวเราไปสู่กระบวนการขั้นตอนการพยากรณ์ดวงของคนลัคนาราศีกรกฎกันเลยแล้วกันนะครับ คนลัคนาราศีกรกฎครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากดาวดวงแรกนะครับนั่นคือดาวประจำตัวดาววาสนาของคนลัคนาราศีกรกฎครับนะฮะแต่ว่าดาวประจำตัวดาววาสนาคนลัคนาราศีกรกฎนั้นคือดาวพระจันทร์นะฮะดาวพระจันทร์นี่นะครับเขาโคจรหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาสองวันครึ่งนะนะครับเดือนหนึ่งนี่นะหมุนครบทั้งสิบสองราศีเลยนะครับใช้เวลาเพียงยี่สิบเก้าวันนั่นเองนะครบทั้งสิบสองราศีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอามาพยากรณ์ในระยะยาวๆนะฮะหนึ่งเดือนอ่าคือเป็นหนึ่งเดือนหนึ่งปีเนี่ยพยากรณ์ได้ยากมากนะครับในคัมภีร์ศาสตร์พระเวทนะจึงจึงยกให้นะฮะดาวตัวแทนของดาวพระจันทร์นั้นมาใช้เป็นดาวประจำตัวดาววาสนาของคนลัคนาราศีกรกฎครับนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะครับพระพุทธก็เคยบอกคนลัคนาราศีกรกฎไปแทบทุกคลิปแหละครับว่าให้ท่านยึดเอาดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาของตัวท่านได้เลยนะครับเนาะอ้าวเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนะครับในปีหกเก้าเป็นอย่างไรซึ่งเขามีลีลาการเดินอยู่หลายจังหวะเหมือนกันนะในปีหกเก้าครับซึ่งเนี่ยนะครับในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมปีหกแปดเนี่ยเนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่นะครับนะดาวพฤหัสบดีตอนนี้กลุ่มลัคนาคนลัคนาราศีกรกฎอยู่นะครับเป็นมหาอุดแต่พอวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมปั๊บเนี่ยครับดาวพฤหัสบดีนะครับเกิดกระบวนการเดินถอยหลังเดินไปไหนเดินไปยังตำแหน่งราศีมิถุนเรือนวินาศนะครับไปอยู่ในตำแหน่งราศีมิถุนเรือนวินาศไปได้มาตรฐานดาวเป็นประอ่าเป็นประแล้วก็เป็นอุจจาวิราชอยู่ในเรือนวินาศอ้าวโคโตงั้นแปลว่าดวงชะตาคนลัคนาราศีกรกฎไม่ดีสิดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ดาวฝ่ายสุภเคราะห์ดาวแห่งการมีโชคลาภที่ดีมีชีวิตที่ดีรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตกในเรือนวินาศวินาศคือแตกเสียหายเออนะครับมีการจรการเดินทางไกลเปลี่ยนแปลงแปรสภาพไปในทางเสื่อมทางเสียเนี่ยเขาว่าเรือนวินาศเป็นอย่างนั้นนะครับอ้าวโคโซคนลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือ <laughs> นะครับอ้าวงั้นเรามาตีความหมายให้คนลัคนาราศีกรกฎเข้าใจได้เรียนรู้โหราศาสตร์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับนะ ดาวพฤหัสบดีนั้นนะครับนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาคนลัคนาราศีกรกฎแล้วนะครับยังเป็นดาวที่มาจากตำแหน่งเรือนอรินะครับอริหมายถึงอะไรหมายถึงศัตรูอุปสรรคปัญหาขวากหนามเออนะครับความทุกข์ระทมขมขื่นการเจ็บปวดรวดร้าวเออนี่ครับว่าตำแหน่งเรือนอรินะรวมไปถึงสุขภาพไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากสถานภาพสถานภพความเป็นอริด้วยซึ่งเข้ามาอยู่ตรงตำแหน่งราศีมิถุนเรือนวินาศนั้นเมื่ออริเป็นวินาศนะครับนั่นก็หมายความว่าอะไรปัญหาอุปสรรคเออนะครับศัตรูหมู่มารเออนะครับและขณะเดียวกันนะมันรวมไปถึงหนี้สินด้วยเออนี่ฮะนี่ครับว่าอริรวมไปถึงหนี้สินด้วยนะครับเมื่อมันตกอยู่ในเรือนวินาศเอ้าหนี้สินเกิดอะไรอ่ะวินาศเหรอเอ้ามันก็แน่นอนนะสิครับ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นเมื่อความเป็นสถานภพของความเป็นอริความเป็นวิความเป็นหนี้เป็นสินนะครับความเหนื่อยยากลำบากภาระอุปสรรคต่างๆตกในเรือนวินาศวินาศคือแตกออกไปเสียหายออกไปพังออกไปนั่นก็หมายความว่าคนลัคนาราศีกรกฎต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะอยู่ในสถานภาพเอาชนะปัญหาอุปสรรคเอาชนะปัญหาหนี้สินเอาชนะปัญหาความเหนื่อยยากเอาชนะปัญหาความลำบากนานับประการนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อดาวอริตกในเรือนวินาศนะครับนะโค้ชโอก็เห็นดวงคนมาเยอะแยะครับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เป็นหมื่นได้เลยนะครับเป็นหมื่นคนนี่ผ่านมือโค้ชโอได้เลยนับตั้งแต่ช่วงอายุสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเริ่มพยายามพยากรณ์ดวงคนอื่นมาแล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี่สี่สิบเก้าแล้วนะครับโอ้ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นหมื่นรายนะครับเป็นหมื่นเกินหมื่นแน่นอนนะครับเมื่อดาวอริตกในเรือนวินาศนะครับมักจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับกระบวนการสะสางหนี้สินนะครับเป็นกระบวนการเคลียร์หนี้เคลียร์สินจบสิ้นปัญหาที่มันผูกพันผูกมัด เขาเรียกปัญหาที่เป็นพันธนาการโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของหนี้สินนะต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่คราวนี้กระบวนการดาวพฤหัสบดีตกในเรือนวินาศเนี่ยเขาเป็นประนะครับคำว่าประคืออะไรมันอ่อนกำลังนะมันไม่สมบูรณ์เสียทีเดียวมันไม่ได้มาปุ๊บปั๊บได้ดังอกได้ดังใจเลยมันต้องผ่านกระบวนการเหนื่อยยากสักนิดหนึ่งนะฮะกรคณาราศีกรกฎนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะฮะเมื่อดาวพฤหัสบดีตกในเรือนวินาศเขาจะไปกระตุ้นให้คนลัคนาราศีกรกฎเป็นไงครับเกิดความเหนื่อยยากในการจัดการปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนลัคนาราศีกรกฎรู้อย่างนี้นะครับแล้วเกิดกระบวนการขยันขันแข็งต่อสู้ฟันฝ่าเอาชนะปัญหาอุปสรรคนานาประการใครออกไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้มันจบสิ้นให้มันให้มันสิ้นซากในช่วงห้วงเวลานี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้หมดสิ้นให้จบปัญหาในช่วงต่อจากนี้ไปอย่างแน่นอนนะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีจะตกในตำแหน่งราศีมิถุนเรือนวินาศนี้ไปอยู่ห้าเดือนครับเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งเอาเอาเอาที่หนึ่งมกราแล้วกันนะนับง่ายหรือยี่สิบเก้าธันวาก็ได้เอานับอย่างนี้ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับที่ดาวพฤหัสบดีจะตกในตำแหน่งเรือนวินาศนี้อยู่ห้าเดือนนะห้าเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกรกฎจะต้องฟูมฟักตัวเองต่อสู้บากบั่นฟันฝ่านะฮะไม่ได้อะไรมาง่ายๆหรอกแต่จะต้องลงมือทำอย่างยิ่งยวดอ่านะครับต้องทำแบบสุดลิ่มทิ่มประโตนะครับแล้วคุณจะสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินในช่วงต่อจากนี้ไปให้มันจบออกไปจากชีวิตคนลัคนาราศีกรกฎครับนะฮะแล้วขณะที่มันเคลียร์ได้นั่นก็หมายความว่าเศรษฐกิจการเงินดีนะสิเอ้ามันก็ดีนะสิ <laughs> นะครับเพราะนั้นการเงินการทองก็จะเข้ามาเออการงานการเงินทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าถูกไหมครับต้องบอกงี้นะเพราะลัคนาราศีกรกฎอย่าท้ออย่างเดียวนะครับเพราะกระบวนการได้เงินได้ทองมาเนี่ยมาด้วยความเหนื่อยยากขณะเดียวกันพอมันได้มาปุ๊บอย่าเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเป็นอันขาดเพราะดาวพฤหัสบดีตกในเดือนวินาศเป็นประนะครับให้เอาไปใช้ในกระบวนการสะสางเคลียร์หนี้สินเสียนะครับจะทำให้คุณปลอดโปร่งโล่งเบาสบายนะต้องบอกอย่างนี้และดาวพฤหัสบดีนะครับตกตำแหน่งราศีมิถุนายนห้าเดือนพอวันที่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรกลับมาทับลัคนาโคลัคนาราศีกรกฎอีกรอบนะคราวนี้มาได้มาตรฐานดาวเป็นมหาอุดโอ้พระเจ้า <laughs> ดาวประจำตัวดาววาสนา เป็นมหาอุดนะครับคำว่ามหาอุดหมายถึงยิ่งใหญ่ยิ่งยวดนะครับรวดเร็วทันใจมีวาสนาชะตาชีวิตสูงนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จในยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงล้ำนะต้องบอกคนลัคนาราศีกรกฎอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรกลับเข้ามากลุ่มลัคนานะครับเนาะคราวนี้นะครับวิทยาฐานะก็ดีชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับจะบังเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีกรกฎแบบไม่หยุดหย่อนเออต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะฮะในช่วงห่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนวินาศก็ดีและเกิดเกิดกระบวนการเดินกลับมาทับลักเป็นมหาอุดก็ดีนะครับเป็นช่วงจังหวะทองของชีวิตของคนลัคนาราศีกรกฎเลยก็ว่าได้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทำในช่วงห่วงเวลานี้คุณจะไปทำตอนไหนนะครับเมื่อทำได้แล้วอย่าเอาเงินไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับอย่าเอาเงินไปใช้ไปในทางเสื่อมในทางเสียเอามาจัดการหนี้สินเคลียร์ซะพอเคลียร์จบปุ๊บดาวพฤหัสบดีกลับมาทับแล้วอีกปุ๊บเป็นใหญ่เลยคราวนี้ช่องทางการแสวงหาเงินทองโชคลาภเข้ามาเป็นไงครับมากมายเสียเหลือเกินในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเอาตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนยาวไปเลยจนถึงวันที่ยี่สิบตุลาคมครับนับไปเลยนะฮะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาอีกห้าเดือน <laughs> นะครับดาวพฤหัสบดีทับลัคนาอยู่ห้าเดือนนะครับเป็นมหาอุดหลังจากนั้นก็จะโคจรย้ายเข้าตำแหน่งราศีสิงห์เรือนการเงินต่อในช่วงปลายปีนะครับเนาะและนะครับไปเป็นอุจจาภิมุขอยู่ในตำแหน่งราศีสิงห์เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีตกในตำแหน่งเรือนราศีสิงห์เขาเรียกว่าเดือนเรือนคู่มิตรกันอ่าเรือนคู่มิตรกันนะครับทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นมีพละกำลังโอ้โหโดดเด่นเป็นมหาอุดไม่พอเข้าเรือนคู่มิตรต่อนะครับนะจึงทำให้สติปัญญาปราดเปรื่องโปร่งใสทำอะไรมันโอ้โหมันได้ดังอกได้ดังใจรวดเร็วทันใจปืดปืดปัดปัดเกิดขึ้นในช่วงปลายปีอีกต่อเนื่องนะครับเนาะต้องบอกคนลัคนาราศีกรกฎอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตกในเรือนการเงินนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลาคมเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงสิ้นปีนั่นแหละ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะไปกระตุ้นให้พลังงานทางด้านการเงินเติบโตก้าวหน้าคราวนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครเคลียร์หนี้ในช่วงต้นปีมกราถึงพฤษภาถูกไหมครับแล้วพอพฤษภามิถุนาจนถึงเดือนตุลากอบโกยสร้างเงินสร้างทองถูกไหมครับแล้วพอเข้าเดือนตุลาจนถึงปลายปีเป็นไงครับเกิดดอกออกผลงอกเงยเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าในเรือนการเงินนะครับในเรือนคู่มิตรใหญ่อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นสถานภาพทางการเงินจะรุ่งเรืองมากเอาเอาตั้งแต่ช่วงกลางปีไปจนถึงปลายปีนั่นแหละนะครับถือว่าคุณนี้จะร่ำรวยพลิกชะตาเปลี่ยนชีวิตยกวิทยาวิทยาฐานะสูงขึ้นนะครับถ้าใครที่ทำงานในบริษัทห้างร้านองค์กรต่างๆนะครับบอกก่อนเลยจะมีการปรับขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับส่วนท่านใดที่ทำงานในระบบราชการเอาดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวตัวแทนแห่งความเป็นราชการอยู่แล้วครับคุณนั้นนะครับจะได้รับการเลื่อนยศอวยตำแหน่งในช่วงห้วงต่อจากนี้ไปนะคุณจะได้ขึ้นขั้นเป็นเสนาเสนาบดี <laughs> นะคนลัคนาราศีกรกฎนะครับได้เป็นท่านพญามหาเสนาบดีแน่นอนในช่วงห้วงเวลานี้ก็คือชีวิตมันยกระดับสูงขึ้นต้องบอกคนลัคนาราศีกรกฎนะครับเพราะนั้นไปเคลียร์หนี้สินซะในช่วงต้นปีเคลียร์ให้มันจบไปเลยหลังจากนั้นปุ๊บกลับมากอบโกยกอบกำขึ้นมาเป็นเป็นเป็นเนื้อเป็นหนังเต็มกระกระบุงกระบัง <laughs> เต็มกระบุงกระบังนะฮะโอ้โหมันเหลือล้นเลยเพราะฉะนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่เคลียร์หนี้และยกฐานะชีวิตขึ้นมาให้สูงล้ำอย่างแน่นอนนะครับโคโซขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ ประกอบกันนะลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้านั้นนะครับดาวพระราหูที่ตกอยู่ในเรือนมรณะนะครับโอ้โหเขาว่าดาวดาวเสาร์เออโทษทีดาวพระเสาร์ที่ตกอยู่ในเรือนมรณะนะครับนะช่วงเดือนเอ่อเดือนมกรากุมภาเนี่ยนะครับ ดาวเสาร์ว่าตกตำแหน่งทับลักเล็งลักว่าร้ายแล้วนะครับแต่พอเข้าเรือนราศีกุมเรือนมรณะนั้นนะครับร้ายยิ่งกว่าในเรื่องของสุขภาพร่างกายอายุไขบางคนนี่เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยหนักหนาสาหัสสากันแทบสิ้นชีวาวาสก็มีถูกไหมครับแต่พอดาวเสาร์ย้ายวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ย้ายตำแหน่งราศีกุมเข้าตำแหน่งราศีมีนชีวิตโล่งขึ้นไหมโล่งแน่นอน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ไม่มาเบียดเบียนสุขภาพไม่มาเบียดเบียนอายุไขแล้วนะครับและเขาเข้าตรงตำแหน่งเรือนสุภะนะครับโอ้โหดีไหมคราวนี้เข้าเรือนสุภะเอ้ามันดีอยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะดาวพระเสาร์นั้นนะครับไปตกตำแหน่งเรือนสุภะเรือนของดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีตกในเรือนวินาศถูกไหมครับสุภะเป็นวินาศและดาวเสาร์ปัตตนิเข้าเรือนสุภะนั่นหมายความว่าตัวคุณเป็นไงครับจะมีคู่ค้าคู่สัญญา เข้ามาเกี่ยวกุมสัมพันธ์ และเขาให้การสนับสนุนผลักดันคนลัคนาราศีกรกฎดีไหมบอกได้เลยครับว่าดีนักแลนะครับและเขาจะอยู่เบื้องหลังสนับสนุนผลักดันคนลัคนาราศีกรกฎนั้นให้มีโอกาสช่องทางแสวงหาเงินทองแสวงหารายได้แสวงหาโอกาสในการสร้างความเจริญวิวัฒนาสถาพรสืบไปในชีวิตนะครับเนาะแต่เขาจะอยู่เบื้องหลังผลักดันคนลัคนาราศีกรกฎนั่นแหละนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับและในช่วงปลายปีนะครับดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนมรณะนั้นนะครับที่เป็นเกษตรอยู่นะเขาจะย้ายจากตำแหน่งราศีกุมเข้าตำแหน่งราศีมังกรวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับคราวนี้เล็งลัคนาคนลัคนาราศีกรกฎเลยนะครับดาวราหูมาตกในตำแหน่งราศีมังกรเนี่ยเขาเรียกมาตรฐานดาวเป็นมหาจักรนะครับดาวมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นะครับอยากจะได้ต้องลุยฝ่าฟันอ่านะครับต้องอยากจะได้อะไรต้องลุยฝ่าฟันทำให้มันสุดริมทิ่มประตูนะครับแล้วดาวราหูตกในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาในช่วงปลายปีท่านจะมีเกณฑ์นะครับเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศมีการทำการค้าการขายร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือค้าขายในต่างถิ่นต่างแดนแล้วเกิดความรุ่งเรืองนะครับเพราะดาวพระราหูเป็นมหาจักรจะทำให้ตัวคุณเป็นไงครับโอ้โหมีวิทยาฐานะสูงขึ้นแบบโดดเด่นเลยนะคุณลัคนาราศีกรกฎต้องบอกอย่างนี้เพราะนั้นแล้วนะครับด้วยเกณฑ์ดังกล่าวที่โค้ชโอพูดมาทั้งหมดนั้นนะคะคุณลัคนาราศีกรกฎต้นปีหาเงินได้เคลียร์หนี้อย่าไปใช้จ่ายเป็นอย่างอื่นนะครับรีบปลดรีบเคลียร์แล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากพอคุณทำอย่างนั้นได้พอเข้ากลางปีหนึ่งมิถุนาเป็นต้นไปนะครับยาวไปเลยตลอดทั้งปีคุณจะมีสถานะทางการเงินรุ่งเรืองมากสร้างรายได้เป็นกอบเป็นการเป็นวัฏจักรเป็นพลวัตหมุนเวียนเข้ามาสู่ในชีวิตอย่างไม่หยุดหย่อนต้องบอกอย่างนี้เลยนะคนลัคนาราศีกรกฎครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะฮะดาวพฤหัสบดีทับลัคในช่วงกลางปีนะครับแล้วก็จะเข้าเรือนการเงินไปตลอดทั้งปีถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นนะคนลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ตกอยู่ในภาวะพุ่มไม้เพราะช่วงที่ผ่านมาดาวเสาร์เข้าเรือนมรณะหลายคนนะครับคู่ครองคนรักตกสภาพหมดสภาพนะมีการกระบวนการเลิกลาหย่าร้างหรือบางคนนี่ตายล้มหายตายจากกันไปในช่วงที่ผ่านมาใช่หรือไม่นะครับนะไม่ต้องห่วงพอเข้ากลางปีหกเก้าจะเจอคู่ครองคนรักที่ถูกอกถูกใจก็เรียกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคนลัคนาราศีมังเอ่อราศีกรกฎให้มีชีวิตชีวาสมบูรณ์พูนพูนผลในช่วงห่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับขอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้แต่ในเรื่องสุขภาพนั้นนะครับดาวพฤหัสบดีตกในเรือนวินาศเขาเรียกว่าอริตกในเรือนวินาศนะครับเนาะก็อย่าประมาทกับเรื่องสุขภาพเป็นอันขาดนะครับเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นตัวคุณจะมีภาวะความตึงเครียดแหละเพราะดาวพฤหัสบดีตกในเรือนวินาศนะพยายามแก้นี่ เคลียร์สินถูกไหมนะครับ อาจจะมีความตึงเครียด เพราะฉะนั้นอย่าเอาทุกอย่างมาเป็นจักรวาลของชีวิต ให้เราอยู่กับมันอย่างเข้าใจนะครับนะผ่อนคลายมีจิตใจอารมณ์ให้ปกติมั่นคงนะครับ และตัวคุณจะสามารถรักษาสมดุลชีวิตได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นโรคที่เกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงปี หกเก้า นี้มักจะเป็นโรคความเครียดโรคความคิดนะครับวิตกกังวลคิดแล้วคิดอีกนะครับพอคิดมากเป็นไงครับเกิดกระบวนการปวดประสาทส่วนหน้าเนี่ยนะครับก็เรียกว่า front head ตรงหน้าผากเนี่ยนะครับสมองส่วนหน้าทำงานหนักต้องมีการบันทึกความทรงจำอยู่มากมายนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการผ่อนคลายครับอย่าบันทึกความทรงจำนั้นจนเกินไปนะครับให้ใส่รหัสความหมายของมันเข้าไปจำทุกอย่างเป็นภาพเล็กๆนะครับอย่าจำเป็นภาพใหญ่ <laughs> ไม่รู้จะสอนยังไงให้ไปทำนึกถึงไอ้ข้อตัวพูดแล้วกันให้จำเป็นภาพเล็กๆนะอย่าไปจำภาพใหญ่ทำภาพเล็กๆแล้วก็ให้มันละลายหายไปนะครับแต่สุดท้ายมันก็จะสามารถ retrieval กลับคืนมาทวนความจำกลับมาได้ในครั้งต่อไปนะครับเพราะความทรงจำคุณจะไม่ลดเลือนหรอกแต่พยายามปล่อยให้มันอย่าหนักจนเกินไปแค่นั้นเองนะใครอยากปรึกษาเรื่องจิตวิทยาก็โทรมาคุยกับโค้ชโอได้นะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆอ้าวใครมีคำถามส่งมาเลยเดี๋ยวโค้ชโอจะตอบคำถามทุกท่านให้ชัดเจนละเอียดละออนะครับนะมาส่งมาเลยขอพัฒนาแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ไหนขอทายทักทายเพื่อนๆก่อนสิครับคุณคุณลักเอ่อลักคลัคนา ใช่ไหม <laughs> เขียวลัคนา อะไรเนี่ยนะบอกสวัสดีค่ะนะครับเขาที่อ่านไม่ออก <laughs> นะครับมีคุณเอียนนะครับส่งติ๊กเกอร์เข้ามาคุณชนิตาพัฒนประดิษฐ์ส่งติ๊กเกอร์เข้ามาขอบพระคุณมากครับนะฮะมีคุณใดสวัสดีค่ะนะครับแล้วก็มีคุณไทยส่งติ๊กเกอร์เข้ามาคุณออนคุณศรีส่งติ๊กเกอร์เข้ามาโอ้ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับเนาะที่ผ่านมาโค้ชโอก็ไลฟ์สดก็นานมากเลยนะครับหลายเดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะมาไลฟ์นะครับก็ให้ทุกคนช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยเพราะที่ผ่านมามัวจะไปนี่ครับหมกมุ่นกับธุรกิจของภรรยาอยู่คืองอนออเทนติกเวียดนามมิตฟู้ดนะครับเป็นโรงงานผลิตหมูยอแหนมเนืองเนี่ยแหนมเนืองเห็นไหมฮะนี่แหนมเนืองนี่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 แหละเออนี่แหละ <laughs> นะครับนะฮะผลิตหมูยอผลิตแหนมเนืองวัตถุดิบอาหารแนวสไตล์เวียดนามหลากหลายชนิดนะครับป้อนให้กับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับหลายคนคงเคยไปทานเนาะไปเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมนะครับไปที่กาดฝรั่งแม่ริมนะครับชื่อร้านงอนเวียดนามนะครับโอ้อร่อยมากนะไปทานได้เลยครับหลากหลายเมนูนะครับหรือใครอยากจะสั่งผ่านทางระบบออนไลน์ก็ search เข้าไปเลยครับงอน Authentic Vietnam Meat Food นะครับเนาะมีหลากหลายเมนูให้ท่านรับประทานทั้งที่ชุดพร้อมทานก็มีหรือท่านจะซื้อเป็นวัตถุดิบเป็นหมูยอแหนมเนืองไปทำทานที่บ้านได้ปริมาณเยอะแยะมากมายไปทำเองก็ได้เออนะครับอ่านะครับส่วนท่านใดนะครับอยากจะตรวจดวงตรวจชะตาโคโตนะครับติดต่อมาที่หมายเลขศูนย์ เก้า ห้ ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์กันได้เลยหรือท่านจะท่านที่อยากจะสนับสนุนก็ก็ผ่านสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นี้ก็ได้เลยหรือใครจะติดต่อก็สแกน คิว อาร์ Code ไลน์นี้กันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ เอาใครมาดูย้อนหลังนะครับมาไม่ทันช่วงไลฟ์สดไม่เป็นไรไปใส่คำถามในใต้คลิปนะครับอยากให้โค้ชตอบอะไรให้ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็มีคำถามต่อท้ายสักนิดหนึ่งว่าท่านอยากจะถามอะไรแต่โค้ชจะเข้าไปตอบคำถามทุกท่านในใต้คลิปนั้นให้ชัดเจนละเอียดละออนะครับเนาะอ้าวถ้าคลิปนี้ไม่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมเอาเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ